สวัสดีครับคุณผู้ดูผมร้านกระเป๋าหนัง KC ครับวันนี้ครับผมมีกระเป๋าที่ลุงเพิ่งทำเสร็จผมจะมาแชร์ทุกคนดูครับนี่ครับทุกคนเป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวรุ่นห้าซิปห้าซิปจะโล่งๆตรงนี้ไม่มีกระเป๋าถ้าหกซิปเนี่ยจะมีการเซาะร่องนะแล้วก็ทำถุงแยกเป็นซับในด้านในกระเป๋าด้านหน้าหนึ่งซิปนี่ด้านหน้าหนึ่งซิป สองซิปเนี่ยซิปตามโค้งด้านบนซ้ายสาม ขวาสี่ด้านหลังอีกห้านี่เป็นซิปตามยาวสำหรับคนเอาไปคาดอกแบบนี้นะผมก็จะสะพายคล้องหย่อนๆหน่อยอย่างเงี้ยนะทุกคน สะพายเฉียงอีกอันหนึ่งถ้าคาดเอวก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ใบนี้สักตัดด้วยหนังออยด้านสีน้ำตาลจะมีความเป็นธรรมชาติเดิมๆของหนังวัวเลยขนยังมีอยู่เลยทุกคนนะหากใช้ไปนานๆแล้วหนังประเภทนี้สีจะเปลี่ยนก็คือจะเข้มขึ้นแล้วก็สัมผัสก็จะเปลี่ยนก็จะนุ่มขึ้นด้วยอะไรของกระเป๋าหนังใบนี้เป็นสีทองเหลืองปัดดำครับนี่ครับหมดย้ำตัวปรับสาย ซิปล็อกก้ามปู ซิปเป็นซิป วาย เค เค เบอร์ห้าสีทองเหลืองปัดดำปีกซิปสีน้ำตาลผมจะเปิดให้ดูข้างในครับข้างในใบนี้เป็นซับผ้า นี่ครับทุกคนใบนี้ซับด้วยผ้าคอตตอนสีน้ำตาลเลือดหมู เป็นเรื่องปกติของเรา ผมจะปิดแบบไม่มีของยัด ทุกคนดูอะ ไม่มีของยัด ไม่มีการตัดภาพเมื่อกี้เห็นไหม อ่ะเปิดให้ดู เห็นไหมไม่มีของยัด ยังอยู่ทรงอยู่เลยฮะเป็นหนังที่มีความหนาสองมิลเวลาทำแล้วเนี่ยมันอยู่ทรงไม่ย้วยทุกคนตั้งได้ไม่ย้วยนี่ครับทุกคนอันนี้เป็นกุ้นกุ้นอย่างดีฮะมีสองที่มีด้านหน้าตรงนี้สี่เหลี่ยมกับตรงนี้ทำให้กระเป๋าอยู่ทรงและกระเป๋าสวยดูมีอะไรกุ้นอย่างดีที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยคือเป็นกุ้นที่มีอายุการใช้งานนานทำไมมันถึงนานเพราะมันไม่แตกไม่หักเหมือนกุ้นทั่วไปกุ้นทั่วไปที่ทำจากเส้นเอ็นหรือแท่งพลาสติกหากใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยมันกรอบมันแข็งมันแตกถ้ามันแตกแล้วมันมีความคมนะมันแทงทะลุหนังที่ห่อ จึกมาเนี่ยเราสามารถดึงออกมาทั้งหมดได้ปูนผังดังนั้นครับอันนี้มันทำยากกว่านิดหน่อยก็คือตอนห่อเนี่ยมันเป็นเส้นด้ายมันจะย้วยไปย้วยมาห่อยากไม่เหมือนเส้นเอ็นแท่งพลาสติกนั้นห่อง่ายอันนี้ทำยากกว่าหน่อยแต่อายุการใช้งานนานสวยนานทุกคนฮะผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งก่อนที่จะสะพายทุกคนดูคือเส้นด้ายกระเป๋าใบนี้เดินเส้นด้ายสีเบจทั้งใบนะเพื่อให้มันตัดกับกระเป๋าสีน้ำตาลนะให้มันดูสวยดูอะไรผมจะสะพายให้ทุกคนดูตอนนี้แบตกำลังจะหมดหากผู้ดูที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วสนใจอยากสั่งตัดกระเป๋าหนังวันนี้สามารถทักผมติดตามผมดูคลิปของผมดูคอนเทนต์ผมได้ทุกช่องทาง Facebook YouTube ไอ จี Line TikTok นี่ครับดูจากด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ผมจะ คาดอกให้ดู ไม่ได้ปรับสายนะแบตจะหมด นี่ครับทุกคนไม่มีของยัดด้วย นี่ครับอาจจะสะพายหย่อนๆปรับสายนะให้มันยาว สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าร้านกระเป๋าหนังเคซีไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ